ตอนไดตตำหง่เราเราไปกินมากินเมียแล้วมันเว่าค่ะตอนเากินตาหงแแสบนัวเมื่อกินเมื่อกินน้ำหลัางตูเื่อนเกลือเป็นนัวเด้อนั่นนม่ค่ะมันคือเค็มเก็บมือเขานะหน้าล่างดำงดำขอโทษเด้อม่นน่าจะแบงอะไรพิเศษ กูกัเกบเมื่อ <c oughs> เห็ดกินอยู่กันกูกับ่แบลเบลใมึงไม่อช่อ้มกติบข่าอ้วกเมื่อเออกูจะกินเมื่อกูจะกินข่าวเบิดโดดอย่างงกินยากูกินข่าวก็มาถุงกระสบายดีส่องแม่ยูโลเนาะแม่น้องยูโลแม่หมยวันนี้กับมาเห็ดคลิปอยู่กลางทงกับเอื้อยพี่พี่น้องเลยกลางตนาหลายคนกับนาชิฮูซ่องบาตอมบาลาสเน่ยเนาะพี่เนาะทาวาบบฮูกับ ไปกดเขาทางช่อง YouTube เลยก็กดเบิ้องหนาะพี่น้องบ่าวต้อมบ่าวลาวชาแนลกะสะเห็นขึ้นเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่าวต้อมกัเห็ดคลิปทัวไปเน,น้องเพียงเนาะคลิปเลาะกินตามหายตามนามืออา้อนี้กะอยู่หน้าบ่าวต้อมคือเก่าพี่น้องตาม,มบังกุ้งบิดแล้ว FC เออว่าเอ้าบ่าวต้อมใช่ว่าไม่รู้ไปเอาบังกุ้งมาแน่ว่ะบ่บอ่บอ,บอยากว่ะหอว่บาบ่าวต้อมกัตามลงมากินผู้เดียวแล้วว่ะ นำลงมาตำลังหอยคิดว่าจะบุกินต้อมก็จับความทิม่น้องเลยเลือตะแกนมาคุงนียและเมียนให้เพิ่นเแล้วเพิ่นหา่น้องเลยอ๋อเพิ่นห่า้อมบกเลยมางอถ่ายคลิปให้เพิ่น้องเลยเหมือห่าสิเมือ่าสบ้าบ้าบ้าบกห่าเมือ่าีเงินมาแรงหนเืองมาแรงนี่บริกินข่าเลยมอนี้ขอกินเข่าบดเเมืห่าหอดเงินมาแรงยันบริกินข่าป้อม แมยูโรสิกินเบิร์ตหลดข่าหุ้งกับชิกินเบิร์ตหนึ่งกับชิกินเบิร์ตเอฟซีเลยบโจงไว้ให้บอตัมดอกฝากเอฟซีแม่ยูโรกดอันติดตามช่องบอตัมให้แน่เด้อร์บอตัมเบาลาสแนลแม่ยูโรกันเขียนขึ้นในช่องของแม่ยูโรบบเป็นดอกแล้วแม่ยูโรก็บบริตตัดต่อคลิปแม่ยูโรถ่ายแล้วแม่ยูโรลงเลยแม่ยูโรยังบบเป็นเหตุเอฟซีแปลว่าแปลว่านางเอกตัวแท้เลยนะพี่น้องเลยหน้ากระซี่ดำๆแบบนี้โอ้โหตัดต่อพี่น้องต้องตัดต่อ ให้เห็นเลยว่าเป็นแบบใดส่วนคลิปนี้ก็สิประมาณน,นี้เนาะ fc เนาะนยฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ยูโรกับเป <out> ่าต้อมเป่าลาวชาแนลเห็ุคลิปต่อไปในเดอะ fc สะบายดีบ๊ายบายอย่ายลืมกดไลค์